เป็นวันครบรอบ หกสิบเก้า ปีของผมนะครับ ก็ฝากมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า อย่ารบกวนผมเลย ปล่อยผมไปเถอะ พอแล้ว ผมเลิกแล้ว
หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติซึ่งเป็นผู้สร้างวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายค่ะได้เคยออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวและได้เล่าถึงชีวิตในตอนนี้ขอเลิกเส้นทางสร้างความสุขให้ตัวเองพอแล้วกับการวาดรูปถึงเวลาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้างแล้วความตอนหนึ่งว่ามีแต่คนถามว่าอาจารย์เลิกวาดรูปแล้วหรอเห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยรูปก็แพงเป็นผมขายกิ่มไปแล้วสำหรับเรามันพอแล้วไม่อยากจะเป็นคนวาดรูปที่ซีเรียสจริงจังจนวันตายไม่เอาทำมาเยอะแล้วไม่ทำแล้วอยากพักผ่อนล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยอัดคลิปอีกครั้งเนื่องในวันเกิดครบรอบ หกสิบเก้า ปีค่ะได้ฝากบอกทุกคนขอยุติบทบาททั้งหมดระบุบางช่วงตอนว่าเช้านี้ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบ หกสิบเก้า ปีของผมฝากมาประกาศอย่างเป็นทางการผมอายุ หกสิบเก้า แล้วทำอะไรมาก็มากมายวันนี้ต้องฝากไปถึงทุกๆท่านที่ใช้ผมหรือที่อยากจะขอความช่วยเหลือผมทุกเรื่องหรือเชิญผมไปไหนขอฝากเลยนะครับว่าอย่ารบกวนผมเลยปล่อยผมไปเถอะปล่อยชีวิตผมไปให้มีความสุขอย่าให้ผมวุ่นวายกับทุกเรื่องผมพอแล้วผมเลิกแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้นคืออย่ามาเชิญอะไรผม
สวัสดีครับทุกท่านนะครับแม่เช้านี้ สิบห้า กุมภา นะครับเป็นวันครบรอบ หกสิบเก้า ปีของผมนะครับ ก็ฝากมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า ผมตั้งใจนะครับอายุ หกสิบเก้า แล้วนะฮะทำอะไรมาก็มากมายนะ วันนี้ ต้องฝากไปถึงทุกท่านนะฮะ ที่ใช้ผมนะฮะ หรือที่อยากจะขอความช่วยเหลือผมทุกเรื่องนะฮะหรือเชิญผมไปไหน นะฮะขอฝากเลยนะครับว่า อย่ารบกวนผมเลยปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยชีวิตผมไปนะฮะให้มีความสุขอย่าให้ผมวุ่นวายกับทุกเรื่องผมพอแล้ว ผมเลิกแล้ว นะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนั่นคืออย่ามาเชิญอะไรผม นะฮะการตัดสินงานกรรมการ นะฮะที่ไหนก็ตามนะฮะประกวดอะไรก็ตามอย่ามาเชิญผมนะฮะและที่ ผมเคยเป็นอยู่ก็ขอยกเลิก นะทุกทุกที่นะฮะที่ผมเคยเป็นกรรมการ ทุกที่ที่ผมทำอะไรร่วมกับไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตาม ก็ยกเลิกหมดนะฮะ แม้กระทั่งพุทธศิลป์ นะครับของมจรของอ่าแม่ฟ้าหลวงนะครับก็ งดหมดนะฮะผมแก่แล้ว ผมอยากมีชีวิตที่เหลืออย่างแข็งแรงแล้วก็ท่องเที่ยวไปในโลกของผมนั่นก็คือเที่ยวไปทุกที่ทุกแห่งด้วยมอเตอร์ไซค์ นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ว่าอย่ามาใช้งานผมไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าหน่วยราชการ นะฮะไม่ว่าเอกชนใดๆก็ตามเป็นไปได้นะครับขอร้องนะครับอย่ารบกวนผม ปล่อยผมไปปล่อยผมไป นะฮะเอาขอที่ชอบที่ชอบก่อนก่อนที่จะตาย นะฮะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าท่านรักผมก็อย่ามาใช้ผมนะครับ อย่ามาสนใจผมเลยปล่อยผมไปนะครับ ขอบคุณนะทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
ขณะที่ในโซเชียล FC อาจารย์เฉลิมชัยต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าบั้นปลายชีวิตแล้วขอให้อาจารย์มีความสุข อยากมีรถมีตังจะได้ไปเที่ยวกับอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงใช้ชีวิตอย่างที่อาจารย์ตั้งใจนะครับ Happy Birthday ครับ สุดยอดครับอาจารย์ที่สุดของมนุษย์ปุถุชนแล้ว ดีแล้วครับ ปล่อยวางได้ แล้วอาจารย์เที่ยวให้มีความสุขบั้นปลายชีวิต รักและเคารพอาจารย์ ยินดีด้วยครับ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวอย่างแบบอาจารย์ครับ ดีใจด้วยครับ มีชีวิตที่อิสระไปขี่รถใช้ชีวิตครับอาจารย์